อ่ามัดหมี่จ๋าเห็นงานนิทรรศการ
ค่ะ ค่ะ
ศิลปะต้องเห็นมัดหมี่ตลอดเลยพูดถึงงาน
ใช่ก็วันนี้มันมีได้เป็นหนึ่งในศิลปินทีเอ่อทีเดฟอะค่ะของพี่ดอยทิเบตอะค่ะมันมีส่งงานเอ่อหนังสั้นไปเพราะว่า มันมีเองก็แบบชอบทำพวกเกี่ยวกับ การแสดงหรือว่าล่าสุดก็คือทำกำกับด้วยอะค่ะใช่
งานนี้มันมีความพิเศษยังไง
พิเศษเพราะว่าศิลปินแบบเก่งๆเยอะมากเลยมันมีเป็นแบบถือว่าน้องเล็กสุดอะค่ะในนี้ใช่
จริงๆเราก็เข้าคอร์ดอยู่ในวงการศิลปะมานะมานานขนาดไหน
เข้าเข้าเข้าค่ะแต่ว่าก็ไม่ถึงกับขนาดว่าแบบ ไม่ถึงกับขนาดแบบขนาดทุกคนนะคะมันมีเป็นเป็นน้องเล็กอะค่ะใช่เป็นน้องเล็กเป็นน้องเล็กภายในนี้
สำหรับเราเราเรามีความรู้สึกว่าเราต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์อีกค่อนข้างเยอะไหมยังไง
อีกเยอะค่ะไม่มียังต้องทำอีกเยอะเพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยงานที่มีส่งเข้าไปเนี่ยจะเป็นงานเออ เป็นงานหนังสั้นซึ่งหนังสั้นอันเนี้ยชื่อว่า Starlight เป็นหนังที่มันมีได้กำกับเองเล่นเองแล้วเขียนบทเองค่ะแล้วก็ได้ส่งไปเบอร์ลินที่ประเทศเยอรมนีแล้วก็ที่เอ่ออินเดียซึ่งได้สองที่เลยได้รางวัลสองที่ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะอ่ะ เราเป็นยังไงบ้างคะแบบว่าได้ผลงานเราได้ออกไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกดีใจมากเพราะว่าเราทำงานแบบในวงการเนี้ยเนาะเราทำทั้งแบบร้องเพลงแล้วก็เล่นละครมาใช่ไหมคะก็นานอยู่ละครเวทีด้วยแต่ว่าพอเรามีโอกาสได้ลองทำกำกับดูก็สนุกอะค่ะเล่นสนุกใช่
เราเริ่มทำตั้งแต่ตอนไหนคะพี่มัดหมี่
เริ่มทำอะค่ะเริ่มทำประมาณปี สองพันยี่สิบ จริงๆมีมีงานชื่อว่า Hope Factory เมื่อประมาณแบบปีสองปีที่แล้วอะค่ะจัดที่ Photo Club เจริญกรุงซึ่งก็ทำกับมีมัดหมี่มีวินมีน้องพีเคซึ่งมากันหมดเลยวันนี้ <laughs> ก็ทำร่วมกันค่ะตอนนั้นใช่
ฝากไว้ค่ะสำหรับใคร
ค่ะก็ขอฝากงานนะคะ ที ดี เอฟ นะคะที่ไอคอนสยามชั้นเจ็ดนะคะตอนนี้คืองานจะมีถึงตั้งแต่วันที่ห้าจนถึงวันที่ยี่สิบเลยค่ะ
นี่ค่ะขออนุญาตถามนะคะเพราะว่า
ได้ได้ค่ะ
มันเพิ่งมีกระแสข่าวออกมาเกี่ยวกับ
<laughs> อ่าค่ะ
เราเรื่องราวมันเป็นยังไงคะพี่ค่ะหลายคนตกใจมากเลยนะ
ค่ะ ใช่อ่านอ่านข่าวแล้วก็จริงๆมันผ่านมาประมาณครึ่งปีแล้วอะค่ะก็ยังยังคุยกับพี่สัวทุกวันอยู่นะปัจจุบันก็คือเป็นพี่น้อง คือมันพี่สัวเหมือนคนในครอบครัวไปแล้วอะค่ะใช่ทั้งครอบครัวมันมีครอบครัวบ้านพี่สัวเองก็น่ารักมากๆก็คือ อยู่ด้วยกันตลอดคือแบบคุยกันถามไถ่กันตลอดเวลาคือไม่ได้แบบไม่ได้เลิกกันไม่ดีอะค่ะใช่
คือคือเราเราเราตัดสินใจแยกทางกันในที่นี้คือ อย่าขาดหรือว่าเลิกกัน
จริงๆมีไม่ได้จดทะเบียนสมรสมันมีกับพี่สัวคือแต่งงานคือเรารับพระราชทานศักดิ์ด้วยแต่ว่าก็คือจะมีแบบงานอีเวนต์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าที่คุยกันคือเราคุยกันสองคนก่อนทั้งหมดคือคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายให้เป็นเรื่องของคนสองคนนะคะใช่ ก็เขาเคารพการตัดสินใจของคนสองคนค่ะ
คืออันนี้เรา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 ตัดสินใจที่จะแยกทางกันมา เดือนประมาณ
ประมาณประมาณใช่
คือต่างคนมันเป็นสาเหตุเพราะอะไรคะ
คือจริงๆแล้วหลายคนอยากรู้สาเหตุมากจริงๆมันไม่มีอะไรมากคือจริงๆมันเป็นเรื่องของความรู้สึกกับเวลาค่ะพอเราอยู่มาไปเรื่อยๆบางทีความสัมพันธ์ที่เป็นสามีภรรยาค่ะมันมีความเป็นพี่น้องมากกว่าก็เลยมันมันก็เลยเป็นตัดสินใจเป็นแบบนี้กันทั้งคู่ค่ะ
แล้วในอนาคตมี
ในอนาคตมันมีว่าอันนี้เป็นเรื่องอนาคตเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ มันมีเชื่อเสมอว่าถ้าวันหนึ่งเขาใช่ก็คือใช่ ใช่เพราะยังคุยกันทุกวันอยู่ค่ะเป็น
ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องนี้ที่สาม
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่มี
หรือเป็นเพราะว่าเราเราตัดสินใจยังไม่มีทายาทกันด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวมีคนถามเยอะมากเรื่องมีลูกคือจริงๆคือจริงๆตัวมันมีก็อยากมีนะคะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวช่วยถือให้ก็ได้ค่ะ
วางเลยวางวางอ่าวาง โอเคค่ะ
<laughs> เพราะว่าเพราะมันมีเองก็เป็นคนชอบเด็ก
อ่าเรื่องทายาท ค่ะ
ตัวมันมีเองก็เป็นคนชอบเด็กนะคะแล้วก็ ตอนนี้เลี้ยงหลานไปก่อนยังไม่มีทายาทค่ะ
วันนี้คือเหมือนเราก็ทำใจคือดูดูมันนี่ตอบคำถามวันนี้คือทุกอย่างแบบถามปุ๊บตอบปั๊บได้เลย
ใช่เพราะว่าจริงๆมันผ่านมาแบบครึ่งปีแล้วเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ เราทั้งสองคนไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยค่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยโอเค
หลายคนแน่นอนทุกคนจะมองว่าคู่ของเราอ่ะคือดีมันไม่น่าเชื่ออะไรอย่างเงี้ยสำหรับเราเรารู้สึกยังไงบ้างเนี่ยกับกระแสกระแสแบบ
คือสำหรับมันไม่มีมองว่า อย่างความรักอะค่ะของมันมีกับพี่สัวเงี้ยมันจริงๆความรักมันมีได้หลายรูปแบบจริงๆคือเรารักแบบสามีภรรยาแล้วเราก็สามารถรักแบบพี่น้องได้แต่แค่ว่าความรักแบบสามีภรรยามันจบลงก็เลยเป็นความรักแบบพี่น้องซึ่งมันมีเลยมองว่าจริงๆมันมีไม่เคยเสียดายเวลาทั้งหมดเลยที่มีอะค่ะเพราะว่าพี่สัวเป็นคนที่ที่ดีมากๆแล้วครอบครัวเขาเป็นคนที่ดีมากๆใช่
มันจะมีคำหนึ่งค่ะมันมีค่ะเออเราไม่สามารถเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าหรือแบบว่าคน
เป็นได้ทุกคนค่ะ <laughs> ไม่ค่อยมีปัญหาค่ะหนูเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าทุกคนเลยค่ะ
เออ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  คือเรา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 มองโลกในแง่แง่ดีหรือแง่บวกใช่ไหมคะเราถึงแบบสามารถ
มันมีว่ามันมันมีอาจจะไม่ได้มองโลกบวกขนาดนั้นแต่มันมีมองโลกตามความเป็นจริงแล้วยอมรับกับมันนะคะ ไม่ได้บวกขนาดนั้นเพราะว่าบางทีมันบวกเกินมันก็ไม่ใช่อะเนาะโลกของเราบางทีมันก็ทั้งดีแล้วโหดร้ายเนาะใช่ค่ะ
ก่อนจะตัดสินใจเลิกกันอะไรเงี้ยค่ะคิดอยู่นานไหมคะ
ก็คิดอยู่สักพักเพราะว่าแบบความรู้สึกทั้งคู่ไงมันก็มีความรู้สึกแบบไม่เหมือนเดิมอะมาเป็นปีแล้วอะค่ะก่อนที่จะตัดสินใจก่อนที่จะหกเดือนที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
มันเรียกว่าอิ่มตัวหรอ
เหมือนคล้ายๆอิ่มตัวคล้ายๆอะค่ะ
โอ้เรา
อิ่มตัวในฐานะสามีภรรยาค่ะ ใช่ก็ไม่มีลูกด้วยแหละอืม
ใช่ไหม
แต่ว่าไม่ใช่เหตุผลหลักเหตุผลหลักคือเราสองคนมากกว่าไม่ได้เกี่ยวกับอย่างอื่นเลย
แล้วแล้วตอนนี้คือเราเรามองเรามองเรื่องของ อ่าอนาคตยังไงบ้างหรือจะปิดใจหรือแบบว่าขอพักขอเบรกอะไรอย่างเงี้ยก่อน
คือมันมีอ่ะเป็นคนเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนเชื่อในความรักอยู่แล้วอะค่ะไม่ได้เป็นคนที่จะปิดปิดใจหรืออะไรต่างๆตัวพี่สัวเองด้วยมันมีเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งเราได้เจอคนที่ใช่ทั้งสองคนก็โอเคแต่ว่าเราสองคนก็ยังจะเป็นคนที่แบบดูแลกันจับมือกันเป็นพี่น้องตลอดไปอย่างเงี้ยค่ะใช่
เพราะฉะนั้นมันนี่ก็คือหมายความว่าในโอกาสไปภาคหน้ามีโอกาสที่จะ return กับพี่สัว
ไม่มันมีไม่ทราบจริงๆค่ะเรื่องนี้เพราะว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะคือ มันเป็นเรื่องของคนสองคนแล้วอีกอย่างหนึ่งมันมีไม่แน่ใจด้วยพี่สัวก็ไม่แน่ใจนะตอนนี้แต่ตอนนี้ไม่ตอนนี้เป็นพี่น้องค่ะใช่
ตอนนี้ก็คือแยกแยกกันอยู่
ใช่ค่ะอยู่กับพ่อแม่ค่ะ
วันนี้ได้มาออกอีเวนต์ได้ปรึกษาพี่พี่สัวก่อนออกงาน
คุยแล้วคุยคุยตั้งแต่เช้าคุยสองรอบแล้วเมื่อกี้ก่อนก่อนงานก็คุยไปรอบนึง มีบอกพี่สัวโอเคใช่ไหมบอกโอเค
โอ้ดู happy มากเลยนะ
ค่ะ โอเคทั้งคู่
บางทีจะพูดตกใจตกใจอยู่อะไรอย่างงี้
ใช่ใช่เพราะว่ามันมันใช้เวลาสักพักใหญ่แล้วอะค่ะไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบถ้าเมื่อวานแล้ววันนี้เลยคงแบบคงไม่พร้อมค่ะ
แสดงว่าเราไม่ได้มีความ hurt ใดๆเลย
ถามว่า hurt ไหมก่อนหน้า hurt ค่ะก่อนหน้า hurt
หนักไหมคะ
ก่อนหน้า อะไรนะ
hurt หนักไหมคะ
ก็ไม่ถึงกับหนักมากแต่ก็กอดกันร้องไห้นะเพราะว่าแบบก็คุยกันทั้งคู่อะค่ะว่ายังไงต่อดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำใจนานไหม
ใช้เวลาประมาณ สักพักใหญ่เหมือนกันค่ะก็ทำใจมาเรื่อย
อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆไหมคะที่แบบว่าเขาก็เป็นกำลังใจแล้วเห็นความรักของเรามา
ๆค่ะอะไรนะ
คือตอนนี้มีคนเข้ามาบ้างไหม
มีคนเข้ามาไหมมีคนเข้ามาค่ะแต่ว่ามันมีคุยปกติมีไม่ยังยังไม่ได้คุยแบบ แบบยึดติดแบบนั้นเพราะมีรู้สึกว่ามันต้องใช้เวลาค่ะ ยังไม่ยังไม่ ยังไม่พร้อมขนาดนั้นคือเปิดใจนะแต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะ commit ขนาดนั้นค่ะ
เป็นคนในวงการนอก
ไม่ค่ะไม่ค่ะ <laughs> มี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 ข้างนอกมาจีบ <laughs> แต่ว่าก็ไม่ไม่ไม่แต่ว่ายังไม่ได้อะไรค่ะ
ฝั่งที่เขา
ก็มีสาวๆชอบอยู่แหละพี่สัว เขาเป็นสเปคสาวไทย ตีตี
เราเราโอเค
โอเคมากมี่ก็คุยกับพี่สัวตลอดว่าแบบถ้ามีอะไรต้องบอกมันมีก่อนคนแรก
กลายเป็นเพื่อนสนิทไปเลย
<laughs> ใช่ เป็นเพื่อนสนิทไปเลยค่ะใช่ค่ะ
ไม่มีห่วง
ไม่ค่ะก่อนหน้าจะเคยหึงสมัยแบบคบกันเนี่ยค่ะตอนตอนนี้ไม่หึงเลย ค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่ๆขอบคุณขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ